คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
กราบนมัสการค่ะ
กราบนมัสการครับปู่ครับผม
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่ะ
มีความสุขความเจริญ <coughs> หลวงปู่ฝันว่าได้หอกันทั้งฟ้า ฝันความฝันเด้
ค่ะ
ครับ
เป็นความฝัน หอหลวงปู่ก็ว่าเป็นมีห้ามีหก
โอ้หลวงปู่ตีเลยเป็นบ่จ้ะ
ตีไปแล้วมีห้ามีหกมีเจ็ด
ตีความฝัน
มีความฝัน ฝันกับนั่นแหละฝันว่าได้หอขึ้นทั้งฟ้า ก็ฝันเห็นต้นสายใหญ่ตะกี้ล่ะ
ต้นน้ำสายใหญ่ที่ปู่พาไปงวด
โอ้ฝันเกี่ยวต้นสำสา
ฝัน
นั้นบ่ครับ
อีกแล้ว
แมน เจ็ดต้นสาย มันมีเทวดาอยู่หั่น ไม่ยิ่ง ฝันเห็นเพิ่น
อยู่ต้นทับสาบ่ปู
แมนต้นสาย ต้นสายมีผู้ยิ่ง สองคนสามคนอยู่หั่น ฝันเจียวเพิ่น เพิ่นพา หอกันทั้งฟ้า หลวงปู่ตีแล้ว ฝันว่ามันหอกับต้องมีห้ามีหกมีเจ็ด227เนาะ
ครับ
227ได้พระ
ครับ
อืม
227หอกะห้า
ค่ะ
หอห้า
หอห้าหอหก
แม่นหอห้าหอหก ห้าเจ็ด สองเจ็ด
สองเกตบ่ปู
727
สองเจ็ด 227เนี่ยฮะ
ครับ
ศีล227ข้อ
มาสิมาตัวเก่าอีกบ่ปู่เดี๋ยวนี้
คิดว่าสิมาอยู่หรอ
ครับงวดที่ผ่านมาออก17เนาะ
แม่
งวดนี้คือสิมา27ติ
คิดได้ว่า
คิดว่าติ
คิดว่า
ปู่ตั้งแต่หลังจากมื้อนั้นที่ปู่พาไปต้นสำสายใหญ่ปู่ได้ไปอีกบ่ครับ
บ่
บ่ได้ไปติ
ได้ไป
อืม
ก็ฝันเกี่ยวต้นน้ำสานั่นแหละว่ามีญาติโยมเอา ซื้อลาบซื้อก้อยมาให้สัน เอาลาบก้อยมาให้สันเด้
ครับ อืม
หลวงปู่ฝันเกี่ยวหอกันทั้งฝ่ายแล้วกลับมา
ครับ
มีเทวดาเด้สององค์สามองค์อยู่หัน
อยู่ต้นสำสายใหญ่
ต้นน้ำสาไง
เป็นแต่มีอีหลีล่ะลมเย็นอีหลีตอนไป
เทวดา บ่เชื่อจะลบหลู่มีอีหลี
ครับ
ถามอาจารย์หลดอาจารย์ต้อมบ่อาจารย์เลย
ต้ม
อาจารย์ตรง
ครับ
จาก ผู้ก็ ว่าจะพัดใดกันล่ะ
อืม
แล้วอาจารย์ตรง ที่ว่าไปหลายๆที่ไปหลายๆวัดไปหลายๆวัดหลวงปู่อยากวัดด้วยนะเขต
ครับ
หลวงปู่ไปอยู่เบิดแล้ว
โอ้เคยเห็นสุวัดแล้วมันบ่
ก็เห็นตะวันเบิดแล้ว อาจารย์ศรีประสาก็ไปมุ่งละอาจารย์นี่ยังวะ กุดแห่
ครับ
ปู่ไปอยู่หันเด้ แต่กี้มันมีพระหลายองค์อยู่
ปู่ไปอยู่หันบ่เคยไปอยู่บ่เจ้าค่ะ
เนี่ย
อยู่กุฏแห่ติปู
กุดแห่ไปแปะบ้านเราว่าเด่น แม่นบ่
หืม
อยู่ข้างบ้านเราว่าเด้ บ้านเราว่าเข้าไปดู
กุดแห่
บ่
กุดแห่พี่บุญรักนี่ที่ปู
แม่น
บัว อัน
อันนั่นค่อยอยู่กับบ้านละวานวัดป่าสามัคคีธรรม
เออ
วัดพระติ
พระตีไหม
ครับอยู่บ้านละวาใกล้บ้านละวาอยู่
อ๋อ
ใกล้บ้านละว่าเด้
ครับ
ค่ะ
แต่กี้หลวงปู่ก็ไปอยู่หันแหละ หลวงปู่บ้านละว่า
โอ้ไปอยู่วัดป่าสามัคคีธรรมนั่น
เนี่ย
มาหลวงปู่เราสิอยู่วัดตรงข้าม
อืม
เคยไปหาปูอยู่วัดตรงขามเนาะปู
เนี่ย
ไปทางจากซอยเผาปูเลี้ยวซ้ายเนาะวัดปูอยู่
แล้วใส่ วัดละว่า
ค่ะพันละว่า
ครับ
เจ้าคุ้มหันดีเด้ คุ้มหันละว่าดีอยู่
พุ่มละวา
เนี่ยนอนฟันเปเลยล่ะ ให้มันช่วงเขาพรรษานี่หลวงปู่ว่า
เอาสิไปเอาของปู่มา
นั่นอยู่ ดีอยู่
เด้
ฟันหลวงปู่ฟันนั่นล่ะ
นั่นเด้
ฟันว่าในหอ หอกะห้า หัวกะหกแล้ว
ครับ
ค่ะ
พระ227
เอาปู เสี่ยวตัวใดจ้า556บ่56กับ27บ่
เลขหลวงปู่
567
567451
โอ
อ๋อ
้
อืม
567 451
567 451
หลวงปู่ฟัน 41
451 ว่าติ
ครับ
เออ41ตัวน่ะ
567451เอาก็มาเข้าใกล้5141 14 อีกแล้ว
นี่หลวง
541 541ตอนปู
541
541
ค่ะ
เอาเบิ่งน้ำกันเราเด้อพี่น้องเขียนไว้เด้อครับ
567541
ปู่ฝันนี่ปู่เลยตีเป็น 567แม่นบ่เจ้าค่ะ
ลูกฟัน ตี แม่น 567ผู้ฝันว่าได้หอเนาะ หอก็เป็น5พระก็เป็น227พระ
ค่ะ
227ข้อ พระ
541บ่
เอา227คือว่ามี27ปู
รถเจ้าเนี่ย รถเจ้า2769มันบ่
โอ
ครับ
้ ป้าดปูจำทะเบียนรถ
อืม
รัดมานี่ได้เลยตัวนี้
45641
มันขาดอยู่27 ก็เฮาเขียนเพิ่มก็ได้
2
อืม
เพราะ
2769
2769
รถฟัด <laughs> นั่นแหละก็ฟัดเจ้ารถจอดละคันนั้น
ฝันเจียวรถเฮา
อืม
สีดำเห็นไหม
ครับ
ค่ะ
มือว่านแล่นใหญ่
อืม
ขวางทางครึ่งหนึ่งมือว่านนี่
นี่
ว่านสิแล่นไปว่าไปกลับขึ้น
อืม เก้าศูนย์
ได้จอดได้แก๊ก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 
พยานมันออกอยู่รถเจ้าอยู่2761
ค่ะ
9บอก
2769ครับ
2769ฟันเจียวรถเจ้าไหม
อืม
วิ่งบ่ปูวิ่ง90บ่น่ะคือเขียนว่าวิ่ง
วิ่ง
วิ่งเก้ากับศูนย์บ่ปู
9 กับ 0
โอ
เอามาแม่นจับคู่แม่เลย
้
จับคู่ก็กลับจับแต่ว่าเราให้
เลย
วิ่ง
วิ่ง
วิ่งศูนย์กับเก้าเก้ากับศูนย์
วิ่งเก้า
เก้ากับศูนย์
ศูนย์
77ก็มีบ่
เก้าหนึ่ง
นี่จอจอ
หาตองหาไส้เอา
โอ้ล่าง
ล่างแค่ควายเอาแค่นี้เลย
41บ่เอา
ที่หนึ่งแล้ว
เอา
นี่เด้บรรทัดล่างเรา อันนี้คือบนมันบ่ปู
แมน567
541
อันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่นี่หาจับใส่เอานะตองเจ็ดไว้ให้หน่อย
อืม
ตองเจ็ดเจ็ดที่จะเอาหาเอาสามลงเอาแทนลงก็ได้
หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ที่ปู
เอาซื้อลอตเตอรี่
เราเขียนจับคู่
คอยเรียนแค่นั้นนี่น่ะ
เห็นกัน
พี่น้องอาจจะงง
เขาเรียนแค่นี้เรียนแค่นี้
เลขสามตัวแม่นแน่
หลวงปู่เรียนแค่นั้น กับ567
567 541ล่าง77มันบ่ปูน
แม่น
45 65 41 90 91
วิ่งเก้าวิ่งศูนย์บ่ปู
คัน คันสิวิ่งก็วิ่งส่วนนี้
วิ่งเก้าวิ่งศูนย์แล้วแต่คนที่วิ่งมักวิ่ง
ครับ
ที่เอาจับลงท้ายลงเอาตามตัวลงไปวิ่งก็ได้
อืม
อย่าแจมผู้ใดมักวิ่งสายวิ่งเนี่ย
ครับ ครับสายวิ่งเด้อ
สายวิ่งสีวิ่งหนึ่งวิ่งได้ก็ได้วิ่งสี่ก็ได้แล้วแต่
ครับ
หลวงปู่วิ่งบ่เป็น
สายวิ่งสายรูด
เลขเอาตามที่ปูเพิ่นเขียนรถแล้วเนี่ย จดไปนะ
เขาฝันเจียวรถเฮาก็เขียนลงให้เพิ่นแหน่ หามันคือ
เลขรถนะ
สองเหรอ
ปูฟันธงตัวใดปู
สอง ฮะ
ปู
ปู
2769
มักตัวใดเจ้าค่ะ
ฟันธงตัวใดครับ
567
567นี่ฟันธงมันบ่ปู
แมนเลขสามตัวเด้
ครับเลขสามตัว567นะครับเน้นๆครับหางเดียว
ปูมักตัวนี้เนาะ567
567ตัดเลนก็ได้7667 7557นี่จะเลย66
แล้วแต่ตี
แล้วแต่เทียดเอาลูกกูเฮ็ดบ่เป็นเลย
ครับครับเอาก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ที่ต้องแค่บอก บอกขยะทโยมมันซื้อ
ครับ แล้วแต่ญาติโยมเพิ่นสิมักเนาะปูเนาะ
พอเป็นแนวทาง
เอาเป็นแนวทางซื้อลอตเตอรี่
ครับ
นี่ลอตเตอรี่ของรัฐบาลเนาะค่ะ
ซื้อลอตเตอรี่เป็นแนวทาง
ปูเพิ่นก็มัก ปูเพิ่นก็มัก567เด้อค่ะพี่น้อง แต่เพิ่นก็จับคู่ไว้นี่มี541ล่างก็มี77 45 5 65 41 90 91นี่ เพิ่นว่าวิ่งก็ได้เด้อ9กับ0ว่าซั่นเพิ่นว่า
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับตัวเลขนะคะโค้งสุดท้ายเนาะค่ะจากปู่ทองคำนะคะ นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม สามตัวนะคะ ปู่เพิ่นไหมา567 541นะคะ ล่าง77 45 65 41 90 91นะคะ ตัวเน้นตัวเด่นก็คือตัวขีดเส้นใต้สีแดงเด้อค่ะท่านผู้ชม วิ่งนะคะ ปู่เพิ่นก็ว่าวิ่ง9กับ0นะคะ และปู่เพิ่นก็ว่าเพิ่นฝันเห็นรถของ นายห้านะคะ ทะเบียนรถนายห้าเนาะค่ะ2769นะคะ ท่านผู้ชมก็สามารถตัด เองเด้อค่ะสำหรับ ทะเบียนรถของนายห้าแอดบ่ได้ จับคู่ให้นะคะ ค่ะท่านผู้ชมทางช่องเนาะค่ะก็เป็นสื่อกลางในการนำเสนอตัวเลขเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ท่านผู้ชมก็ใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเด้อค่ะ ถ้าท่านผู้ชมบ่มักบ่ชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ถ้ามักถ้าชอบก็จังค่อย เก็บไว้พิจารณาเพื่อลงทุนนะคะ เพื่อการซื้อสลาก กินแบ่งรัฐบาลนะคะ และทุกๆครั้งค่ะ ก่อนจะซื้อต้องมีสตินะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็จะขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ค่ะ แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ทุกๆท่านโชคดีถูกหวยรวยเงินในงวดวันที่1กรกฎาคมที่จะถึงนี้กันทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ